ก็มันของโทษของ เรื่องกลาง
8 คนครับ8 คน
แม่เอาน้ำเปล่ามาให้แม่
นะครับ
แก้วน้ำเปล่า
กรรมการก็เรียกลงสู่กลางสนามครับ20
แก้วน้ำเปล่า
นาที
นั่ง
นะครับ
8 ตัว
แปดแปด
หนึ่งแรกครับเฟิร์ส
331
เริ่มครับ มาให้กับโอมไปที่เชลซี เชลซีมาให้โอมอาถูกยังได้อยู่ครับความสามารถส่วนตัวครับโอม มาที่เปิดเปิดไปเชลซี
ไป ไปไป
เชลซีก็ยังเบียดอยู่ครับ
มีพื้นที่ให้มันเล่นด้วยเนี่ย
ยูไนเต็ดไปตัดต่อ
คืนได้คืนลูก
คืนลูกคืน
เชลซีขึ้นมา
เข้าใจคืนมั่ง
มาที่9เซนเตอร์แบ็คครับ
สวย
มาให้นิก
ให้แทง
โทษทีครับปื้มครับปื้ม มาที่โอมขอบอลครับ
ตีมันค่อยจะคืนสั้นนะบอกมันใส่แรงๆได้เขาจับอยู่คืนเบาไปหน่อย
เชลซี ปล่อยทำทางบอลขึ้นมาครับเลาะไปทางด้าน
ตายแล้วยิง
เปิดมึงยิงอะไรตรงนั้นนะแม่เปิด
ซ้าย เปิดตัดเข้ากลางลูกนี้ไม่ผ่านครับ
โอ้โห เปิดแล้วลงแล้วด้วย
ยังไม่เข้าข้อประตูใหญ่ด้วยชอบเลยลูก
ออกได้ โอขึ้นมาครับ ทำในที่ดูยูไนเต็ดเก็บบอลได้
สอยยาวอ่ะ
สตัน
ใส่
เบนเอา
มีเคตัด
สวยลูกยิง
ใส่
บอลได้ลูกนี้ยิง
เรียบร้อยสวย
เอาเป็นโก ประตูแรกครับเชล
เบนเบนเบน
เบนครับน้องเบนของเราครับลูกนี้ก็ซัดด้วยซ้ายนะครับเข้ามุมสองก็อย่างสวยงาม ยูไนเต็ดยังตั้งหลักไม่ได้ครับพีเคนั่นทำได้ตั้งหลักก่อนครับ มาดูยูไนเต็ดบ้างครับ
รำคาญตะข่ายเนาะ
ยูไนเต็ดเล่นครับ
<laughs> ไม่มีมันอันตราย
เออไม่มีดี
ยกขึ้นมา
เม
กว่าว่ะ
อันตรายถึงจะว่า
ไป
นี่
เปิดลูกไกลๆเลย
หมายเลขขึ้นมาติดเบอร์14ของดูยูไนเต็ด
ช่วยกัน
เอาไปเข้าทางครับอินเตอร์
บี้ลูกบี้ ตีบี้ช่วย
ดูยังได้อยู่ เจตัดบอลได้ ตรงนี้ ยังเล่นได้อยู่ครับขึ้นมาให้เชล
สนามใหญ่จริง
เอาทีเดียว
ซีเชลซียกเข้ากลางไปทางด้านข้าง
ดีมากลูก
ให้กับ
ไป
เชลซีเอา
โอ้โดนเตะเหี้ย
ออกครับ
มันล้มง่าย
โดนเตะ
เป็น9ครับ9เซนเตอร์นะครับ
ไม่ร้อนหรอมั้ง
ให้ก้าวดีกว่า
เพราะว่ามันละออง
แม่ขอหมวก
9
เฮ้ย
ขอหมวก
ครับทำ
มึงก้าว
ในกระเป๋า
หน้าที่ครับเตะฟรี
มึงขึ้นไปมึงลงมาเลยนะ
เมย์ขอหมวกในกระเป๋า
คิกครับ
ไกลไป
ไว้หน่อย
ออกด้านซ้ายยกเข้ากลางออกประตู
เฮ้ยขอหมวกในกระเป๋าให้มันหน่อย ไอ้เมย์
ไอ้ก้าวมึงขึ้นไปทำไม
ดูตัดออกมาเก้ายิงตัวอีกทีลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวหลังมึงโบเลยตอนนี้หลังหายแล้วมึง
ถ้าขึ้นไปแล้วต้องเด็ดขาด
ต้องหาคนมาเปลี่ยนเตะทิ้งไปเลยก็ได้
เตะขึ้นมาครับดูยูไนเต็ดผู้รักษาประตู ออกมาทางด้านซ้ายครับเบอร์ 70
อย่าให้เขาสวนได้วิ่งกลับไม่ทัน
หนีตัดเข้าในเขาเข้ากลาง
เอาแล้วได้แล้ว
เอาเข้าทางโอ๊กโมงทิ้งผู้รักษาประตูก็ไม่เกินความสามารถครับ คงเก็บไว้ได้ ครับดูยูไนเต็ดครับเบอร์70ครับ ตอนลูกนี้ก็ถูกปั๊มออกไปเบอร์
ไปถ่ายใกล้ๆนะ
75
มันมั่นคงกว่า
เปลี่ยนทุ่มให้69ลูกนี้บอลลั่นนะครับออกไปเปลี่ยนทุ่มครับ วินทุ่มไป ออกมาครับ โอ้ไหลไปด้านซ้ายครับเชลซียิงโกล เป็นลูกที่สองครับเชลซี เอาทางมายิงด้วยซ้ายนะครับ ยูไนเต็ดก็ยัง จัดระบบเกมอยู่ครับในสนามครับ เริ่มใหม่ครับ ยกขึ้นมาครับ61ครับเตะบอล เอาครับ เชลซีตาบอลได้ โทษทีครับ PK ครับมาที่ดู เชลซี มาให้โอ ไปที่
เบนซ์เบนซ์
ดอก คืน เชลซี ยิง โกล เป็นลูกที่3ครับ มาต่อครับ มาต่อครับ มีสาวประตูครับ ขึ้นบอลมาเชลซี ดีเกจับบอลได้ยกขึ้นไป ครับ ดู มาที่ปืน ออกสามไหล ลูกนี้แม่ ตัดหลังไปครับ69ดู เชลซีบางบอลได้หวนกลับมาถึงดีปาดเข้าใน
อื้อหือกะยิงเลย
ยิงนะครับยิงติดผ่านลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เอาประตูจากประตูเปิดมาพลาดครับมาเข้าทาง
เบนซ์เบนซ์
ยิง ไม่เข้าครับผู้รักษาประตูก็เก็บได้ยกโด่งๆขึ้นมา9ตัดให้ ขึ้นไปด้านในเชลซี มาที่โอ มาทางด้านซ้ายให้เปิม ล็อกไปให้กับ เป็ดยิง
อุ้ยเป็นซ้ายขวา
ไม่เข้าครับลงนี้ตรงตัวสามประตู
ซ้ายขวา ซ้ายขวาได้ <laughs> เปลี่ยนประตู
ครับก็เปลี่ยนผู้รักษาประตูครับเอาผู้เล่นไปเป็นผู้รักษาประตูเอาผู้รักษาประตูมาเป็นผู้เล่นครับ ของดูยูไนเต็ด
ไม่เอากลัวลูกบอล
เป็นพีเคทุ่มและพีเค
กลัวลูกบอลไม่เอา เห็นอยู่
โอเค ทุ่ม ให้เชลซี ดูยูไนเต็ดตัดบอลได้
อยู่ฟิน
พีเคตัดบอลกลับไป ออกหลังครับ เตะมุม คอร์เนอร์คิกครับ เชลซีเล่นสั้นครับ ไปที่เชลซี เชลซีล็อกหนึ่งจังหวะ เชลซีตัดเข้าในลบหนึ่ง ป้ายเข้าอีกทีหนึ่งดูตัดออกมา ดูเลี้ยงลงครับ ขึ้นไป ยูไนเต็ดเอาเชลซีมาแย่งบอลได้ไปทางด้านซ้ายไปเปิดเข้าในดูล้มสกัดบอล อินเตอร์ มาที่น้องโอม โอมมาที่ ปิน ไปเพิ่มมาที่ปินยิงโอ้นี้ไม่
ฟินเอาลูก
ครับไม่เต็มข้อเลยครับ จับ จังหวะไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้ คุณบีมบ้างครับ
ปื้มเอา
วันนี้มาดิโอ ปื้ม ยังเรียงบอลอยู่ยังติดของเขา
โค้ช โค้ชระวัง
ยังติดดูเลยเด็ดมาที่โอมปัดยังติดขาผู้รักษาประตูออกไป เป็นลูกคอร์เนอร์ของ PK ช่วงนั้น มาที่เชลซีเชลซีปาดมาตรงกลางน้องซัดโอ้
เย
ออกนอก่กรอบไปครับ
เข้า <laughs>
เป็นประตูครับออกนอกกรอบ ออกนอกกรอบสนามจะเข้าประตู โอเคครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับมาที่ดูใหม่ครับดูตั้งเกมใหม่ดูเดินขึ้นมาครับ มองไม่เห็นมันเป็นจังหวะมองไม่เห็น มาครับ ดูมาให้69 69ตัดบอลกลับไป
เบนขยันเว้ย
เป็นเก็บบอลได้
เบน
ดูบอลมาสั้นๆให้กัปตัน ออกไปทางด้านขวา เอาตัดเข้ามาเข้ากรอบนะครับมาเข้าปุ๊บปุ๊บยิงแม่
ปื้มมั้ง
กัปตันนี่กลับมาทันครับดู ในบล็อกวันนี้นี่ตรงกรอบเข้าแน่นอน มาดูต่อครับ ดู ยังโย โอ อินเตอร์ เชลซี
เฮ้ย ส่งอะไรวะน่ะ
ดู
ช่วยเพื่อนนี่ลูก
อินเตอร์เชลซี ดูก็ตัดออกข้างไปครับที่ PK น้ำลูกสี่ลูกครับ มาที่เชลซี ยิงกึ่งยิงกึ่งผ่านลูกมานี่ประตูปัดออกมาก็เป็น คอร์เนอร์คิกครับ
หนึ่งไม่โทรหาพี่แจ็คล่ะทีไหน
ทุ่มครับทุ่ม คอนเนอร์ไม่ใช่คอนเน่ครับคอนเน่เป็นขนมยี่ห้อขนม กรอบๆ
อืม ซีมันไปทำไมนู่นวะ
เป็นช่วงการเปลี่ยนตัวนะครับของตัวผู้เล่นของดูยูไนเต็ดครับ
ฉีกเข้ามานี่ ซี อันนี้รออะไร โอ้ย
พร้อมครับทำการให้เสียงครับขึ้นมา ทุ่มใหม่ครับ
ระวังหลังนะลูก
ดูขึ้นมาลากขึ้นมาเอา บอลลากครับแต่ไปดูยังได้อยู่ครับเคลียร์ออกทางด้านซ้ายเป็น ออกไปทุ่ม PK
ออกไปลูก
ก็ใช้ลูกโด่งนะครับดู ออกมาทางด้านซ้ายให้69ครับ จึงก็ทำออกไปทุ่มดูยูไนเต็ดครับ69หมายที่70ครับดู ออกไปครับกัปตันตัดออกมาครับเข้าทางเชลซีเชลซียกให้กับ ครับโอ้ ดูตัดบอลได้ครับดูขึ้นมาจังหวะนี้ล็อกเข้าไป เบรกขึ้นทำไม ขึ้นมาไม่ออกที่เจ็ด
ดูได้
ทำไม
เนี่ย
ขึ้นไปยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ลูกนี้ PK ตัดไม่ขาดเลยครับเสียจังหวะนะครับดูขึ้นมาจังหวะนี้ก็ได้ตูครับ69มีขึ้นมายิงครับ ใหม่ครับ เป็นต่อดู มาไปที่เคซีขึ้นใหม่ครับมาที่โอ มาที่จิม ดูครับมาที่เบอร์ ดูก็ตัดบอลออกไป มาต่อครับโอ ไปทางด้านซ้ายครับเจอ ให้เชลซี เชลซีไปที่อินเตอร์ ออกไปทางด้านกลางมาที่เชลซี มาที่วิกยกเข้ามานี่เอาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ดูครับตั้งเตะขึ้นมา
จับหมดไม่
เตะขึ้นมากลางสนาม เก็บบอลได้ มาเข้าทางฟินดูก็ตามเก็บบอลได้ครับ9 ทุ่มของ pk ฟิน ไปปืนยกเข้ากลางให้เชลซี มาด้านซ้ายโอ้ ตรงนี้บอลมันลั่นไปครับดูตัดบอลได้ดูขึ้นมา2 คนครับ3-2ครับเลี้ยงมาครับเบอร์69เนี่ย9ก็ไม่ปล่อยครับเขี่ยวไป ที่61ครับดู9ตัดบอลมา ที่ออกไปที่เจอ ตรงมาที่โอ ผมเจอไปที่9 ก็เชลซี ล็อกเข้าใน มาที่โอมาที่ฟิน 63ครับดู บอลได้ วันนี้ก็มาเข้าทาง9ยกย้อนไปหน้าประตูเอาไง ก็ ยังเคลียร์มาได้ครับผู้รักษาประตู นะครับ69ครับ ดูยูเต็ดครับ มาที่เบอร์ 10
น้องระวังล้ม
ดูมา14ครับดู ครับ เจอ
โอ้ยสวยว่ะอินเตอร์
8 ให้มา15เป็น ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ บรรยากาศดีครับมีเมฆครึ้มๆครับ ไม่แน่ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ รู้สึกเมฆหนาครับวันนี้อากาศดีครับ ทำให้บรรยากาศไม่เย็นเลย มาที่จะ ไปที่เชลซีมาที่โอ มาอีกทีหนึ่งให้กับ เบนมาที่เชลซียิงลูกนี้ติด ผู้เล่นของดูออกหลังครับ คอร์เนอร์คิกครับ มาครับเบนครับเบนไหนให้โอ ดูตาบอลได้มาที่ฟินกลับมาไปที่ดู
ปื้มปื้ม
หลบหนึ่งจังหวะสวยครับยิงทางด้านซ้ายลูกนี้อ้าว แม่ไม่ตรงกรอบผู้รักษาประตูก็ไม่ปล่อยก่อนแล้วครับ
อ๋อ
เตะตั้งเตะกับประตูครับพุ่งปัดไปก่อนครับแต่ไม่โดนครับโดนหลอกให้ออกหลังไป
น้องซันเดี๋ยวก็ล้มแล้วเจ็บ
มาครับดูครับ ดูเก็บบอลได้ ดูยังได้บอลอยู่เบียดแย่งเข้าทางปื้มครับปื้มลบหนึ่ง มันเตอร์ดูตัดบอลได้ครับถึง9ครับลากบอลวัดกับเท วัดกับ9เลยครับ9ก็ไม่ปล่อยครับออก ดูทุ่ม ให้6-7 6-7ขึ้นลูกนี้ออกไปครับแรงไป มาที่9ออกข้างครับ เป็นทุ่มของดูครับ กันครับดู ไม่ออกครับ9ครับออกผู้แรกก็ล็อกหนึ่งจังหวะครับล็อกอีกที9ก็เคลียร์ออกข้างไปทุ่มของดู แต่มุมครับดู ครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกของดูครับ ด้านขวามือ กัปตันครับเบอร์8เป็นขึ้นมาทำหน้าที่เองเลย ยกมา เบ็ดนาวลูกนี้โดนจิ้มลงไปครับโดนเบอร์11ครับเป็น2-4ในลูกนี้ก็พลาดไปนิดนึงครับเอาใหม่ครับ ดูเริ่มตั้ง ได้แล้วครับตั้งเกมได้แล้วครับบุกขึ้นมาบ้างนี่โอมเริ่มใหม่ครับโอมโอเค อินเดอร์ 9ไปเชลซีครับแทงลูกนี้ไปเชลซีล็อกหนึ่งจังหวะเอาลูกนี้ถูก
เอ้ยทำไมล้มวะ
ดูตัดบอลได้เชลซีก็มาเอาคืนครับลากเข้าในมาที่โอม โอมไปที่อินเตอร์ เอาลูกนี้ถูกเบียดครับ
อื กระแทกข้างหลัง
เป็นฟาวล์ของดู
คนเต็มเต็มเลยอ่ะ
PK ได้ฟาวล์ครับ
ก้าวเอาลูก
ฝั่งซ้ายนะครับดูไม่ทำหน้าที่ครับเป็นน่าจะเป็น9 ครับ 9 9 5
ข้างหน้าเลย
เก้ายกเข้ากลางประตูลูกนี้แม่กึ่งยิงกึ่งผ่านครับ จบครับครึ่งแรกครับครึ่งแรกจบครับ